อ้าวพี่หกล้อเล็กคันนี้คันเดิมนะครับแสดงว่าทิ้งดินไม่ไกลนะเนี่ยแกกลับมาแล้ว ระยะทิ้งดินน่าจะไม่ไกลเท่าไหร่นะครับ สวัสดี แฟนๆ EXCAVATOR THAILAND กันทุกๆท่านนะครับ เรามาพบกันอีกหนึ่ง อี พี นะครับผม จาก อี พี ที่แล้วกำลังคิดหนักอยู่เลยนะครับ ว่าจะทำยังไงดีกับไอ้เจ้าไข่ลูกนกสองฟองนะครับ ไข่นกอ่ะ โอ้กับโดนรถตักไปแล้ว เสี้ยวยาแดงผ่าแปดจริงๆครับ เอาอย่างนี้ เอาเป็นว่า ผมจะยังไม่ย้ายนะครับนะเพราะว่าสงสารเพราะว่ายังไงถ้าเกิดยังไงวันเนี้ย ถ้าแม่มันกลับมาเนี่ยยังไงก็ยังต้องเจอไข่ลูกอยู่นะครับแต่ว่าถ้าเกิดผมย้ายไปอยู่ที่อื่นเนี่ย นะครับแม่มันไม่มีทางหาเจอแน่นอนท่านผู้ชม นะครับนะแต่ว่าตอนนี้ก็ลุ้นนะภาวนาอย่าอย่าเพิ่งให้รถตักมาถึงตรงนี้ครับ ตอนนี้ก็ยังคงไปได้ไกลอยู่นะครับอย่างน้อยเนี่ย แม่มันมาเนี่ยผมไม่รู้นะด้วยความสัญชาตญาณความเป็นแม่นกเนี่ย ด้วยธรรมชาติของมันเนี่ยมันจะมีการย้ายรังเกิดขึ้นหรือเปล่านะครับนะหรือว่าจะต้องอยู่จนกว่าไข่จะฟักนะครับ ก็เลยต้องภาวนาอย่างเดียวครับนะขอให้รอดปลอดภัย แต่ถ้าเกิด ผมคิดว่า ผมย้ายไปนะครับเพื่อความปลอดภัย ไม่ให้โดนรถตักดินตัก ไม่ให้โดนรถตักไปนะครับพร้อมดินเนี่ย คุณผู้ชมเชื่อไหมครับว่า ถ้าแม่มันหาไม่เจอไม่มีแม่มันกกไข่ ไข่มันก็ฝ่อครับเดี๋ยวแม่มันก็ตายเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ไข่เนี่ยครับ มันก็ตายคาไข่อะครับนะ มันก็ไม่รอดอยู่ดีครับท่านผู้ชมเพราะฉะนั้น ผมว่าไว้อย่างนี้แหละดีกว่านะครับนะ หลังจากพิจารณาดูแล้ว ไว้ไปก่อนนะครับนะเพื่อ ให้แม่เขากับลูกเขาได้มาเจอกันอยู่นะครับ นะ เนี่ยนะครับยังอยู่นะยังอยู่จาก อี พี ที่แล้วนะครับ ยังอยู่นะครับเจ้านกน้อย สองตัว นะครับถ้ารอดไปแล้วเนี่ย ตั้งชื่อให้ตอนนี้แล้วกันไอ้บุญกับไอ้รอดนะครับ นะสองตัวนี้ก็คือบุญรอดนะครับนะหรือบุญรอดกับบุญมีก็ได้นะครับ นะถ้าบุญรอดหรือบุญมี นะครับถ้ารอดไปก็ใช้ชื่อนี้เด้อ นะครับบุญรอดกับบุญมี ขอให้ปลอดภัย นะ ไปเดี๋ยวเราไปถ่ายรถกันต่อ เร่งน้อยๆขับนานๆนะครับ นะ ก็ เมื่อกี้ไปคุยกับพี่คนขับมานะครับ แกบอกว่าเนี่ยตักตักพักๆอย่างเงี้ยนะครับนะในจังหวะที่รอรถก็จอดด้วยนะครับแล้วก็ตักด้วย ทั้งวันนะเอ่อทั้งวันนะครับนะ ใช้ใช้น้ำมันอยู่แค่ประมาณหกหกสิบลิตรนะครับ หกสิบลิตรนะครับตักได้ทั้งวันนะครับเขาบอกว่าเติมแค่สองพันอ่ะเติมน้ำมันสองพันในในช่วงน้ำมันน้ำมันยังไม่ขึ้นขนาดนี้นะท่านผู้ชม ในช่วงที่น้ำมันยังไม่ขึ้นนะครับเติมน้ำมันสองพันเนี่ยได้เขาบอกว่าได้ประมาณหกสิบกว่าลิตร นะครับนะน่าจะอยู่ที่ช่วงที่ดีเซล ต่ำกว่านี้ครับนะต่ำกว่านี้นิดนึงนะครับ เพราะว่าสามสองหกอ่านะครับสามสองหกสองพันก็ลิตรละสามสิบก็หกสิบลิตรนะครับใช่ไหมใช่สิ ตอนนี้ผมคุยกับใครวะเนี่ย <laughs> อ่าท่านผู้ชมช่วยตอบหน่อยนะครับใช่ไหมเฮ้ยผมว่าผมคูณถูกนะ นะครับผมนี่เก่งเก่งคณิตศาสตร์นะเว้ย เออ อย่าว่าไปนะครับว่าไปเก่งคณิตศาสตร์นะครับ ติดศูนย์ทุกเทอมนะ <laughs> เรื่องคณิตศาสตร์อย่ามาคุยกับผมนะครับ ผมติดศูนย์ทุกเทอม น้ำมัน สองพัน บาทนะครับนะ ตักได้ตักดินนะครับเนี่ยตักตักแบบนี้นะครับตักบ้างพักบ้างอย่างเงี้ยก็อยู่ได้ทั้งวันครับท่านผู้ชมก็ลองคำนวณอัตราประหยัดดูเอานะครับนะ ก็รอบที่แล้วที่เคยบอกว่าลองคำนวณดูนะครับว่าถ้า สองพัน ลิตร ไม่ใช่ สองพัน ลิตรสิไอ้บ้า น้ำมันสองร้อยลิตรนะครับนะ แต่มีรถแมคโครที่ไหนเติมน้ำมันถัง สองพัน ลิตรบ้างไม่มีนะ สองร้อยลิตรสองร้อยลิตรนะครับสองร้อยลิตรเนี่ย ตักได้ประมาณเกือบเขาบอกนะครับเกือบสองร้อยเกือบเกือบเกือบสองร้อยเที่ยว นะครับรถหกล้อด้วยสิบล้อด้วยปนๆอย่างเงี้ยครับ ก็ลองคำนวณกันดูครับว่ามันประหยัด มากน้อยขนาดไหนนะครับสำหรับเจ้า เอส วาย สองร้อย ซี คันเร่งที่ใช้ระดับห้านะครับจากสิบเอ็ดระดับนะเนี่ยยืนบ่ออย่างนี้นะครับ ระดับห้านะครับจากสิบเอ็ดระดับ น่าจะเป็นโหมด S ด้วยมั้งครับนะโหมด S ก็ standard เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ้ารถว่างแล้วยังไงเดี๋ยวลองคุยกับแกอีกทีว่าแกใช้โหมดไหนอยู่นะครับเพราะว่า ไอ้ระดับห้าเนี่ยนะครับมันก็อยู่ในโหมดไหนก็ได้นะครับระหว่างโหมด standard โหมดอ่า อะไรนะ Heavy Duty อะไรเงี้ยครับโหมด H อะนะครับ ว่าว่าตอนนี้ใช้โหมดไหนอยู่นะครับแล้วก็เร่งระดับห้าเนี่ยในโหมดไหนนะครับ ท่านผู้ชมจะได้ ไขข้อข้องใจไปพร้อมผมทีเดียวนะครับ โชคดีหน่อยนะครับที่บ่ายไม่ร้อนนะนะครับผมปักล่มทิ้งไปเรียบร้อยแล้วนะครับ <laughs> ปักล่มทิ้งนะ บ่ายแดดไม่ร้อนอ่ะ ให้ยืนได้สบายๆครับ แล้วลมพัดเย็นดีด้วย จ้วงเข้าไปครับ รถเริ่มมาเยอะแล้วนะครับนี่ครับ นะจังหวะที่ รถ คอยเยอะๆก็แบบนี้ครับนะถ้าถ้าได้มาแล้วก็มากันต่อเนื่องครับ ก็ได้ตักตักตักไปด้วยนะครับนะ ช่วงไหนที่ไม่มีรถก็ได้พักบ้างนะครับ นี่พี่พี่ยาวพี่ยาวชอบลงฝั่งนี้นะครับหัวยาวเนาะ ชอบลงฝั่งนี้นะครับ พี่ได้ติ๊กเกอร์ยังครับ ได้แล้วใช่ไหม ถ่ายวิดีโอไว้ลงครับ เออคันนี้ผมให้ไปแล้วนะ อ่ะโอเค นะครับท่านผู้ชมก็เดี๋ยวมา รอ อี พี ต่อไปนะครับนะสำหรับท่านที่ดูแล้วถูกใจก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ EXCAVATOR THAILAND ได้ทำคลิปแบบนี้ต่อไปนะครับนะเดี๋ยวพบกันใหม่ อี พี หน้านะครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ